10 โมงเช้า 31 นาทีตอนนี้พร้อมนำคนฟังเข้าสู่การนำเสนอข้อมูลในช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เรานำเสนอข้อมูลสำหรับเช้าวันนี้ทางเพจ Indyfm เราไลฟ์ข้อมูลไปพร้อมๆกันเข้าไปชมได้ค่ะข่าวแรกเป็นประกาศจากการรถไฟแห่งประเทศไทยท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนายวีริศ อัมระปานได้ออกมาเปิดเผยเรื่องของการเร่งแก้ไขปัญหาการเดินทางในเส้นทางรถไฟสายใต้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมเร่งระดมเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรเข้าซ่อมแซมนะคะเส้นทางระหว่างสถานีเทพาถึงสถานีปัตตานีและสถานีตาแซะถึงสถานียะลาอย่างเร่งด่วนตลอด 24 ชั่วโมงนะคะรวมทั้งตรวจสอบสภาพทางให้ปลอดภัยทั้งนี้เพื่อจะสามารถเปิดเดินขบวนรถในเส้นทางสายใต้จนถึงสถานีปลายทางได้ตามปกติค่ะทั้งนี้ขบวนรถด่วนพิเศษและขบวนรถเร็วที่ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะสามารถเดินถึงสถานีปลายทางได้ในวันพรุ่งนี้ 12 ธันวาคมเพราะฉะนั้นผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะนะคะมาถึงข่าวที่2เป็นข่าวที่เราอยากจะนำเสนอนะคะมีคำแนะนำวิธีลงทะเบียนรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสงขลาติดต่อยื่นเอกสารณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อบต.หรือเทศบาลได้ในวันและเวลาราชการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของปภ.นะคะแล้วก็ในกรณีที่ลงทะเบียนออนไลน์สามารถลงได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาค่ะเชิญชวนผู้ที่มีสุขภาพดีมีจิตกุศลมาร่วมบริจาคโลหิตในวันนี้ค่ะ 11 ธันวาคมที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่รถจะให้บริการโลหิตหน้าอาคารศูนย์กีฬาตั้งแต่เช้า 9 โมงที่ผ่านมาจนถึง 15 นาฬิกาเพราะฉะนั้นฟังข้อมูลในช่วง 10 โมงเสร็จแล้วมีความประสงค์จะไปบริจาคโลหิตสามารถไปบริจาคได้เลยค่ะที่อาคารศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยหาดใหญ่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลข 0619805806 0619805806 ค่ะและนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอสำหรับเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษ ติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ขออนุญาตทักคนที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเพจ Indyfm ในช่วงนี้ด้วยขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม 074 243 444 081 957 6644 สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644